ไอ้เชี่ยไอ้ เอ๊ะ
ละลายหมดแล้วเวลาที่เรานั้นใกล้กันห้ามไม่ไหวหัวใจฉันเหมือนมันจะระเบิด
ไปแต่เพื่อน ไป
ละลายไปแล้วเธอทำให้ใจฉันเต้นแรงทนไม่ไหวฉันควรจะพูดทุกความในใจ
ลงไป ลงไปลงไป
แต่มันติดติดขัดขัดอยู่ทุกครั้งอึกอึกอักอักอยู่อย่างนั้นพอถึงเวลาจริงๆก็ไม่กล้า มีคำในใจเป็นพันล้านจะเก็บต่อไปก็คงบ้าตาย
ต่างไงเหมือนเล่นเลยเหมือนเล่นนี่เลย
เหมือนมันใส่ สี่สิบเค อะแล้วมันใส่ ห้าสิบเค อย่างนั้นอะ
อ๋อ
มันกันโคตรเยอะ
ภายในใจ
แม่งขอดิ
บทเพลงที่ฉันตั้งใจมอบให้เธอ
ขอดิขอ
เรียบเรียงจากเสียง
น่าจะโน่แล้วนะ
หัวใจที่รักได้ยินไหมเพลงรักนี้เป็นของเธอเท่านั้นและเพลงนี้มีชื่อว่าเธอ
เอ้า
ระบายแต่งสีสันลงบนหัวใจที่เงียบงันทำให้ฉันค้นพบตัวตนเจ้าของหัวใจ ไม่มีอีกแล้วไม่ต้องการค้นหาให้วุ่นวายโชคดีแค่ไหนที่ฉันได้เจอเธอคนนี้ แต่มันติดติดขัดขัดอยู่ทุกครั้งอึกอึกอักอักอยู่อย่างนั้นพอถึงเวลาจริงๆก็ไม่กล้า มีคำในใจเป็นพันล้านจะเก็บต่อไปก็คงบ้าตายเข้าสักวันก็เลยรวบรวมเอาคำว่ารักคำที่มันล้นภายในใจ เป็นบทเพลงที่ฉันตั้งใจมอบให้เธอฟังเรียบเรียงจากเสียงของหัวใจที่รักได้ยินไหมเพลงรักนี้เป็นของเธอเท่านั้นและเพลงนี้มีชื่อว่า
ไม่ได้อะ
แต่มันติดติดขัดขัดอยู่ทุกครั้งอึกอึกอักอักอยู่อย่างนั้น พอถึงเวลาจริงๆก็ไม่กล้า มีคำในใจเป็นพันล้านจะเก็บต่อไปก็คงบ้าตายเข้าสักวันก็เลยรวบรวมเอาคำว่ารักคำที่มันล้นภายในใจ เป็นบทเพลงที่ฉันตั้งใจมอบให้เธอฟังเรียบเรียงจากเสียงของหัวใจที่รักได้ยินไหมเพลงรักนี้เป็นของเธอเท่านั้นและเพลงนี้มีชื่อว่าเธอ
มึงไม่ทำไมกูถึงเอาตัวเส้นเทา เวลาแบบตั้งโลแล้วจุกอะคือมันหายไปเลยนะเว้ย
เพลงนี้มีชื่อว่าเธอ เสียงคล้ายกับบรรยากาศ ที่วุ่นวาย แต่ตรงนี้มันมีแค่เรา เรื่องราวมากมายหลายอย่าง
หายเสร็จมันนี้
ของเธอ อยากจะเรียนรู้ให้เข้าใจเวลาได้เฝ้ามองดูดวงตาเธอคนนี้ ทำไมมันรู้สึกดีเหลือเกินที่ได้มอง และแม้ว่ารู้ดีจนได้เพียงแค่เฝ้ามอง ได้โปรดให้ฉันได้ลองพูดความรู้สึกถ้าหากว่าในใจ
หนึ่งบาทเพนายนายสวยเพื่อนต้องยิงเหรอเพื่อนกัน
พ่อมึงอะไอ้เหี้ย
เธอ ยังไม่มีใครอยู่ อยากบอกให้รู้ว่าเวลา
เพื่อนเรียกพี่โอ
ทูดีไฟเจอทูดีไฟ
ได้สบตาเธอไม่มีอะไรที่จะแทน
เสี่ยวเจอเซอร์ไพรส์ว่ะเหี้ยเซตแปลกๆมาทำไงวะ
ภาพที่ได้เจอ เพราะสิ่งสุดท้ายที่งดงามอยู่เสมอมีเพียงแค่เธอเท่านั้นเอง
Yeah. 수많은 패러디 I'm tryna follow me just blame it all on me 알잖아 messed up peace
เข้ามา
나 봐 괜찮아 다 yeah 천천히 가자 풀어나가자 다 내 맘편은 저기 멀리 힘들겠지 없이 가슴 비어있는 자리 네가 있으면 다시 높이 날아갈 수 있을 것 같아 진심이야 살아갈 수 있을 것 같아 I feel it yeah
ถึงเวลามันยังผ่านไป You still be on my mind. Oh girl, you are the one that's thousand lonely อยากหยุด right here ตอนนี้ได้มีเธออยู่เคียงข้างกัน ถ้าหากว่าในใจเธอยังไม่มีใครอยู่ อยากบอกให้รู้ว่าเวลาได้สบตาเธอไม่มีอะไรที่จะแทนภาพที่ได้เจอเพราะสิ่งสุดท้ายที่งดงามอยู่เสมอมีเพียงแค่เธอเท่านั้น I be honest ในสายตาของใครเจ้าบังกายว่า perfect น่าจะหยุด เอาไว้ ตอนนี้ได้มีเธออยู่เคียงข้างกัน ถ้าหากว่าในใจเธอยังไม่มีใครอยู่ อยากบอกให้รู้ว่าเวลาได้สบตาเธอไม่มีอะไรที่จะแทนภาพที่ได้เจอเพราะสิ่งสุดท้ายที่งดงามอยู่เสมอ ถ้าหากว่าในใจเธอยังไม่มีใครอยู่ อยากบอกให้รู้ว่าเวลาได้สบตาเธอ
เฮ้ยเหี้ยผมมืด
ไม่มีอะไรที่จะแทน
ไม่ได้คิดมั้ย
ภาพที่ได้เจอ
ไอพี่นี่ อะไรแต่ไหนพี่มังเป็ก
สุดท้ายที่งดงามอยู่เสมอมีเพียงแค่เธอเท่านั้นเอง
เก็บอะไรพี่มัง โง่ไอ้เหี้ยไก่
ไอ้ตัวอะไรวะเพื่อนถึงที่ผ่านเลย
กูทำอะไรกูวะ
ห้าสิบเคแตก
ไม่สาแตก ไอ้เต้แตกไอ้เต้แตกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
ไอ้ตัดใครว่ากูจับกูยังมีห้าสิบเล่นเว้ย
ไอ้แตกสวย
สวยไอ้มึงแตก กูตายละโดนปิดโว้ยโดนปิด เฮ้ยไม่ตายขี้รอดได้ไงวะ ขี้รอดตายละ แตกกูแตกพี่มึงแตก อะไร
When I need to run, she's my
二人一組で行動することになった。
When I'm out of faith, she's my idol. I just give her she's my